ยินดีต้อนรับกลับสู่ 22 กาวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอนาคตของรถหรูสมรรถนะสูง ด้วย Porsche 911 Turbo รุ่นปี 2025 รถสปอร์ตระดับตำนานรุ่นนี้ถือเป็นมาตรฐานด้านความเร็วการออกแบบ และความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมมาโดยตลอดและตอนนี้ Porsche ได้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการนำเสนอเครื่องจักรที่เฉียบคมรวดเร็ว และประณีตยิ่งกว่าที่เคย เมื่อมองแวบแรก 911 Turbo ใหม่ดูคุ้นเคย แต่การออกแบบกลับให้ความรู้สึกถึงวิวัฒนาการท่าทางที่กว้างขึ้นหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดุดัน และการปรับแต่งเล็กน้อยทำให้เห็นได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ 911 ธรรมดาแต่เป็นคำกล่าวอ้างด้านสมรรถนะที่แท้จริงไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เป็นเอกลักษณ์ และช่องรับอากาศที่ออกแบบใหม่ ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและการใช้งานช่วยให้เครื่องยนต์ทรงพลังด้านล่างระบายความร้อนได้สูงสุด เมื่อพูดถึงพลังพอร์ชได้ก้าวข้ามขีดจำกัดอีกครั้งใต้ฝากระโปรง หลังเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนอนเทอร์โบคู่ขนาด 3.8 ลิตร ให้กำลัง 650 แรงม้า และแรงบิด 600 ปอนด์ฟุตอัตราเร่งนั้นโหดสุดๆ เร่งจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 2.6 วินาที ทำให้เป็น 911 ที่เร็วที่สุดรุ่นหนึ่งที่เคยผลิตมาและด้วยระบบส่งกำลัง PDK ที่ได้รับการอัปเกรด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้รถรุ่นนี้ส่งกำลังลงพื้นได้อย่างแม่นยำ แต่ปอร์เช่รู้ดีว่าประสิทธิภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังขึ้นอยู่กับการควบคุม ด้วยนั่นคือเหตุผลที่ 911 Turbo ปี 2025 จึงมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ออกแบบใหม่ พร้อมโช้คอัพแบบปรับได้พวงมาลัยที่ปรับปรุงใหม่ และพวงมาลัยที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะขับบนถนนภูเขาหรืออยู่บนสนามแข่งรถคันนี้ก็ยังคง มั่นคงและมั่นใจได้ในทุกโค้ง ภายในห้องโดยสารผสมผสานระหว่างความหรูหราทันสมัย และเทคโนโลยีที่เน้น ผู้ขับขี่แผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบระบบอินโฟเทนที่อัปเดต พร้อมการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และวัสดุระดับพรีเมียมทำให้ 911 Turbo เป็นรถที่ทั้งสะดวกสบาย และน่าตื่นเต้นนอกจากนี้พอร์ชยังผสานโหมดการขับขี่ด้วย AI ที่ปรับให้เข้ากับสไตล์ของคุณ ซึ่งให้ความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความสะดวกสบายและความก้าวร้าว นี่คือรถสปอร์ตที่มากกว่าแค่รถสปอร์ตธรรมดาทั่วไป นี่คือการแสดงออกถึงความสมบูรณ์แบบอย่างไม่ลดละของพอร์ชไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมผู้ที่ชื่นชอบการขับรถ หรือผู้ที่ชื่นชมความเป็นเลิศของยานยนต์ Porsche 911 Turbo ปี 2025 ก็เป็นผลงานชิ้นเอกที่ดึงดูดความสนใจ ติดตามรถยนต์ที่น่าทึ่งเพิ่มเติม และอย่าลืมสมัครรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ดีที่สุด ในโลกจาก 22 กาพบกันใหม่ในบทความหน้า